เอาก็มาเก็บเงินเก็บทองต่อนะคะ FC เก็บเงินเก็บทอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะ ยาย
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่
ยายนำอะไรมา
วันนี้ยายมาถึงนี่เลย
โอ้โห ป้าดา
ปลาสวยจัง
ยาย
มาดูหลังรถยายสิ นี่ เนี่ย คนกินเจกินไม่ได้เด้อนี่น่ะ
ฮะ
ต้องให้คนกินไม่กินเจน่ะกิน นี่ป้าดามาดูแล้วเนี่ยยายขนมา
ยายมาขายอะไรคะ
ปลา
เอาปลามาแต่ชิเลอ
บ้านนายมเขาสูบเขาก็เอามาให้ขายให้
อ๋อยับเขามาโฮมเนี่ยเบะ
อ๋อมา
ขายหลายสาขา
ยับเขามาโฮมเนี่ย ขายหลายสาขา
ขับมาขับมาขับมา
ยับเขามาโฮมนี่มันแดดฮ้อน
ยายบอกว่าเขาสูบสระยายก็เลยขนปลามาขาย
อ้าวยายลงซะงั้น
อ้าวยายลงนั่งซะงั้น เอา
บอกว่าให้ยายเลื่อนรถเข้าไปในห้องโอ้โห
มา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 
ว่าเรียกรถ
ปลาสวยนะเอ็น
ไป
ก็ปลาสวยก็กินไม่ได้ก็ให้คนกินเจกินปลาได้ยังไง
คนกิน อ้วนเด้เนาะ
ป้าดานี่
ถุงจักบาทเบ้
ถุงกิโลหนึ่ง70
งามงาม
บาทถุงละกิโลกิโล
โอ้ ถุงละ 1 กิโล
สวยเนาะอันนี้เขาเรียกปลาอะไรป้าดา
เขาสูบสระสูบอันนั้น
สูบหวยน้องข้องบึงหวย
อืม
โอ
นี่ละ
อืมอืม
เอาสายใต้
้
อ๋อ
สายใต้สายลงนะยม
โอ้โห1
จ้ะ
กิโล 70 บาท
อืม
เอาไปปิ้งเอาไปย่างเอาไปแกง
แล้วเสีย ใดเสียได้เฮ็ดก็เอาเงินให้แล้วเนาะ
อืมเขาเรียกปลาอะไรนี่
เออ
เขาเรียกปลาอะไรยาย
ห่วยปลาขาวได้นี่นะ
เขาเรียกว่าปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนโอ้
ปลาสูตรปลาบ่แม่นแม่ไข่ดอกเดือน6เดือน7มันจัง
บอก
อืม
ไข่ เดี๋ยวนี้นะแซ่บมันหมูอันปลา
อ่าอุ้ยมีมอไซค์เข้ามาอีกหนึ่งคันแล้ว โอ้เพิ่นมาส่งของบ่มีไผอยู่นั่นอยู่นี่
เป็นปูครับ
ฮะ
เป็นปู
ปุ๊บ่
โอ้
มีเสียเงินไหม
มีจ่ายเงินไหม
มีของมาส่งให้กับน้องปุ๊
โอ้ยปลาสวยเอาไปปิ้งนะนี่เอาไปปิ้งเอาไปแกงเอาไปตากแห้ง
แล้วก็แก้ตักเข่งเขาจะแก้ตักเข่ง
ไม่ตาก
แล้วก็เสียบหนึ่งแซ่บ
เนี่ยค่ะยายมาขายปลา ของก็มาส่ง
เราอยู่อยู่บ่คน
อ่ะ เพราะว่า
ไปเบิดแล้วค่ะ ไปบ้านไหน
เพื่อนๆไปธุระกัน
ได้
เป็นเท่าไหร่
111 บาท
111 บาทอ่ะ อ่ะป้าดาถือป้าดาจะจ่ายก่อนไหม จะมีเงินสดไหม ไม่มีเดี๋ยวโอนให้มาสแกนอ่ะป้าดา ป้าดาถ่ายคลิปนี่ ถ่ายคลิปยายนี่แหละอย่าหันไปพูดเออถ่ายคลิปยาย
แอนก็สแกนเอาบ่แอน
สแกน
อ๋อ เอาสองถุงเอาไป
นี่มีแต่ของปุ๊อย่างเดียวเนาะ เออไม่เราจ่ายให้เขาไปก่อนเลยโทรบอกเขายัง เออโทรบอกเด้อ เออโทรบอกว่าอันนี้จ่ายให้แล้ว เท่าไหร่111 1111 ตองหนึ่งเลย
โอ้ยข่อยตั้งปลาบ่ได้ล้างมือมันดำเบิด <laughs> ลงขี้ตอก
อ๋อ
สั่ง
ขี้ตม <laughs> เออ
มือมันหนาวเนาะอีเบะเนาะ
ลงขี้ตอกขี้ตมมือก็ได้ตีนก็ได้
เออเบะก็ลงหาปลาบ่
ลง
อ๋อ เบะก็ลงหาปลา ม่วนเป็นม่วนแล้วเนาะ
อืม
ปลาธรรมชาติเลยเนาะเบะเนาะ
โอ้ยธรรมชาติบ่ได้เลี้ยงหยังล่ะ
เลี้ยงปล่อยในสระในบ่อมันหากินของมันเองเนาะ
เออ เออ
เออเพราะว่าปล่อยจ่ายแล้ว
นี่ไปเลี้ยงเลี้ยงบ่เห็นจักโตปลาก็ได้
อ๋อ
มันไปน้ำน้ำเบิดบ่
เออ
บ่ได้เคยไปเลี้ยงปลาไปน้ำน้ำเบิด
อืม เอาป้าดาเหมาสองถุงเลย
มาสองถุง
เออ
แต่ว่าแอน
กินเจกินเจ
ไม่แอนมีไหมขอก่อน
มีอะไรไม่มี
ไม่มีแล้วจะช่วยยายได้ยังไง
นั่นแหละช่วยไม่ได้ อืม
เอาบ่เอาบ่เอาจากถุงบ่
ผมมีเวลาครับ
เออ
มีแต่เวลาทำงานเอาเงิน
บ่มีเวลา
เวลาซื้อไม่มี
เวลาทำกินไม่มี เขาได้กินกับข้าวห่อ
ใครมีเวลาไปเล่นไปหัวเนาะเฮ็ดเวียกยามมื้อเช้าก็ไปวัด
อืม
อืม
นั่งออกจากไปวัดเท่านี้ว่าในนั่งมาให้พักเลยพัก
เงินก็ไม่พอ
<laughs>
ยามมื้อเช้าก็อยู่วัด
อยู่วัดบ่
เออคันยามกลางเว้นสิก็อยู่เฮียน
ยายบอกว่าไม่มีสแกนยายไม่มีโทรศัพท์ไม่มีสแกนเด้อ
บ่มีอะไรลูกไม่รู้อะไรเลยเรียงโทรศัพท์รู้จักแต่แค่ว่าโทรศัพท์
เออ นั่นแหละ เอา ยายบอกว่า ป้าดาตังค์ไม่พอนะไม่มีใครมีตังค์สดด้วย <laughs> นะคะก็อุดหนุนยาย2 ถุงเนาะ
เออ อยากช่วยยายนะคะอยากอุดหนุนยายอยากช่วยยาย
เอ อเอามัดจำไป50 บาทก่อนแล้วกัน
ให้มันเหลือ2 ถุงเนาะ
อืม
เดี๋ยว
ก็เหลือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยายแกก็ผ่านมาบ่อยถนน
เหลือ 90 บาท
เออเหลืออยู่90 บาท
ยายถนนสวยแล้วขี่สบาย มาบ่ยากหรอก อืม
แต่ว่ายากแม่ก็บ่ได้อยากไปเล่นไปหัวเด้ออีหล่ะเสียเวลาเฮ็ดงาน
เออ
ถ้าท่านมื้ออื่นเช้าสิไปหาเบี้ยอยู่วัดเด้อ
อืม เออ
บ่เอาไปให้เขาก็มาเอาเป็น
ยายก็มาขายปลานะ
จ้า
เวลาเขาไปหน้าเขาก็ผ่านนี้
อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขนมาแล้วพี่น้อง บ่าวมืดขนเหล็กมาแล้วนุ่น เต็มคันรถเลยพี่น้องเอ้ย นะนู่น นู่นเต็มคันรถเลยพี่น้อง อันนี้ซื้อเหล็กไปบ้านปู่ผ่องย่าพาบ่ ฮะเออ เนี่ยค่ะบ่าวมืดขนเหล็กมาแล้วเต็ม คันรถเลย นี่ค่ะ เต็มคันรถสำหรับคลิปนี้สวัสดีขนมาแล้วพี่น้อง บ่าวมืดขนเหล็กมาแล้วนุ่น เต็มคันรถเลยพี่น้องเอ้ย นะนู่น นู่นเต็มคันรถเลยพี่น้อง อันนี้ซื้อเหล็กไปบ้านปู่ผ่องย่าพาบ่ ฮะเออ เนี่ยค่ะบ่าวมืดขนเหล็กมาแล้วเต็ม คันรถเลย นี่ค่ะ เต็มคันรถสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ